สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนมารับชม D-Max ต่อจากคลิปที่แล้วติดอีกแล้ว นะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับก็คือรอบแรกขึ้นแล้ว รอบสองมาติดตรงนี้อีก ตัวหาโชเฟอร์ มันหนักจริงๆนะตรงนี้น้ำมันขังด้วยนะเราก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่ารถมันหนัก รถหนักนะตอนนี้ก็ประมาณ2 ตันกว่าแล้วไม่ติดก็แปลกนะ อย่าเดี๋ยวมันตั้งแล้วลากยากอย่าเลย เนี่ยไว้แบบนี้ดีแล้ว ตัวหาโชเฟอร์ดิ เดี๋ยวไปหาโชเฟอร์ก่อนครับ อย่าเดี๋ยวมันติดเดี๋ยวมันตั้ง กูขี้เกียจยกแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปหาโชเฟอร์ก่อนนะ นี่รอยแรกติดตรงนี้ ติดแล้วติดแล้ววู้ เฮ้ย ติดแล้ว ติด มึงอย่าใส่มากเดี๋ยวมันไม่ไหวไปลากก่อน มัน ค่อนข้างที่จะเละ ซะเหลือเกิน บอบครับบอบภาษาใต้บ้านเราขอเสนอคำว่าบอบนะครับ บอบ ในบัตรพจนานุกรมภาษาใต้เรียกว่าเหนื่อยลาบอะไรแบบนั้นนะ หรือเปล่า โชเฟอร์บอกโคตรเซ็งเลยนะ วันอะไรของโชเฟอร์วะเนี่ย นี่ก็คือถ้าผมขับติดเนี่ยมันจะด่าเอาด่าเอานะแต่มันขับติดเอง มันก็เลยเงียบกริบเลยวันนี้ เอาโชเฟอร์ไปถ่ายข้างนอกก่อนไปเดี๋ยวจะเอาโซ่พันให้โชเฟอร์หน่อย
เดี๋ยวกูถ่ายเอง มึงไปถ่ายใต้เดี๋ยวกูขับเองเอา
diff lock ก็ยิงแล้วนะก็
รูปไม่ใช่ตอนแรกอันที่เธอขับอันเธออันปลด diff lock แล้วทีนี้
เอายัด
เราก็เลยติดไง ถ้า diff lock ตั้งแต่แรกเราก็ไม่ใช่ติดทุกคน เป็นเพราะมัน
กูปีที่แล้วใช่ไหม
จริงไหม
diff lock ก็ช่วยได้นะในบางสถานการณ์แต่ถ้าหนักแบบนี้บอกได้คำเดียวจมเหมือนกันเลยกับรีโว
ไม่ต้องพูด
ก็คือ น้ำหนักขนาดนี้2 ตันกว่าคุณคิดดูรีโวก็จมนะครับบอกได้คำเดียว
ลงไปในคลองเลยไป
ยี่ห้อไหนก็จมครับ เอามาดูวิธีการผูกโซ่หน่อยมา ระหว่างรอโชเฟอร์
ไม่ลงแล้วคันเจ็บหัวเข่ามาแล้วเนี่ย
มึงทำติดเองมึงก็ไม่ค่อยขยันถ่ายเลยนะ นี่โซ่นะครับโซ่มาวันว่างๆครับ อุปกรณ์ออฟโรดที่ควรจะมี นี่ครับโซ่แล้วก็ห่วงอะไรก็ได้นะเนี่ยห่วงถูกๆก็ได้แต่ให้เป็นเหล็กแข็งแรง เพราะเราต้องใช้ในการลาก ก็คือ นี่โฆษณาโซ่ต้องเข้าแล้วบอกว่าเนี่ย ก็คือ เชือกเขาเรียกเชือกอะไรนะเชือกเบลใช้ไม่ได้นะกับชาวสวนอย่างเรา นะมันอ่อนไปนะเชือกนั้นต้องใช้โซ่อย่างเดียวน้ำหนักมัน ไม่ไหว มึงจะทำหน้าเซ็งทำไมมึงขับติดเองโชเฟอร์ ก็คือมึงขับติดเองอะมึงไม่น่าจะทำหน้าเซ็งนะ ถอยหลังเหมือนเดิม วันอะไรของน้องโชเฟอร์เราเนี่ย ความรู้สึกในการขับขี่เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ขับรถติดหล่ม เอาต่อกันนะเดี๋ยวมาดู รีโวกระบะดำบรรทุกปาล์มนะผมลากD-Max บรรทุกปาล์มเนี่ย ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่าแต่น่าจะขึ้นแหละลองดูเอา เร่งไปก่อนเลยโชเฟอร์สาวเร่งไปก่อน เร่ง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 ไป เร่งพร้อมๆกันดิเปิดโจกหน่อย เดี๋ยวกูให้สัญญาณอย่ากระชากเยอะอย่ากระชากเยอะ ไปโซ่ตึงก่อน ไอ้นี่เร่งรอไว้เลย รอไว้D-Max กันรอไว้หมุนหมุนไว้เลย ไปเลย ต่อ ไม่ไหวแล้วว่ะ นายกูบอกแล้ว
ดู
ดินมันนิ่ม
มันกูกองไว้เองไง มันไม่ใช่ทางรถวิ่ง
แม่งเฮ้ย มันเริ่มหนักเกินไปแล้ว ลากกันยังไงไม่พร้อมกันมัน จังหวะไม่ได้วะ มัน ถอยเทคตัวได้หน่อยเอา เดี๋ยวโชเฟอร์ลองถอยไปสักนิดดิ
เดี๋ยวติดโซ่เอา พอ
นั่นแหละ เดี๋ยวมึงเตรียมตัวโชเฟอร์หนุ่ม
ก็ไปเล่นกันนะไอ้อีกก่อน
ถอยไปอีกสักนิด พอ มึงเข้าเกียร์หนึ่งแล้วก็ปั่นรอไว้เลย
อย่า
มึงไม่ต้องสับสองมันรถมันหนัก เกียร์หนึ่งไปเลยเอา
ตึงก่อนเดี๋ยวเอาตึงก่อน
ไป ใกล้แล้วใกล้แล้ว อ๋อ มันไม่ได้จังหวะกันไว้พวกนี้มันจะได้อยู่แล้วนี่เมื่อกี้ มึงเกียร์หนึ่งพอคันเนี้ย แล้วคันนี้เกียร์หนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยว กลับไม่เป็นแล้วมึงจะนั่งทำพ่อ มันจะขึ้นอยู่แล้วเมื่อกี้มึงต้องไปปั่นค้างไว้เลยโจเว้ยแต่ว่าอย่าใช้เครื่อง
โกงแน่ใช่
ถอยเร็วถอยเร็ว จะทำให้คนนี้เพื่อเที่ยว ถ่ายตั้งเร็ว ล้างถอยล่างเลยแก
เอาลงใส่น้ำไว้
ถึงนู่นทีนี้
มันยังแข็งกว่า
ถอยล่างเอาเหรอถอยล่างทีก่อนนะล่างขึ้นก็ว่างไปนี่
เดี๋ยวป้าหมอก่อน
เป็นไงบ้างปิดคลิปก่อนนะ
โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันดู มันหนักเกินนะแล้วก็พื้นที่ที่รีโวอยู่เนี่ยเปียกด้วย มันก็ยิ่งทำให้จม ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่พอสมควร นะต่อปาลงแล้ว คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม